สวัสดีครับ ทุกวันนี้คนไทยเราส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นลูกค้าของบริการโทรศัพท์มือถือด้วยกันทั้งนั้นนะครับ แถมบางคนเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือมากกว่าหนึ่งหมายเลขด้วยซ้ำ อยากรู้ไหมครับว่าผู้บริโภคอย่างเราถูกเอารัดเอาเปรียบยังไงบ้าง อยากรู้ไหมครับว่าบริการที่เราควรจะได้รับ มันจะสามารถดีกว่านี้ ในราคาที่ถูกกว่านี้ได้แค่ไหน แล้วก็อยากรู้ไหมครับว่า ผลประโยชน์ของผู้บริโภค สิทธิอันพึงมีพึงได้ของเรา จะสามารถปกป้องคุ้มครอง และรักษาสิทธิ์ของเราเอาไว้ได้ยังไงบ้าง วันนี้ไปคลุกวงใน นายแพทย์ประวิทย์ ลี่สถาพรวงศา ผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม คนวงในวันนี้ครับ
วันหมดเงินไม่หมดโทรออกไม่ได้
ตาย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 แล้วตายตายตายต้องโทรเรียกต้องโทรเรียกรถพยาบาล ต้องโทรหาประกัน ต้องโทรหาพี่เวีย โอ๊ยจะเอาไงทีนี้
ยัง ยังไม่ตาย
โอ๊ยนี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมมันโทรออกไม่ได้ อย่าบอกนะว่าวันหมดเนี่ยมาหมดอะไรตอนเนี้ยนี่ฉันเติมเงินไปตั้งเยอะแล้วนะโอ้ยจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
ก็มือถือดิฉันสิคะบอกว่าวันหมดอ่ะโทรออกไม่ได้ทั้งที่ยังมีเงินเหลืออีกตั้งเยอะแน่
การที่บริษัทเรียกเก็บค่าบริการล่วงหน้าไปแล้ว ตามกฎหมายเขาไม่มีสิทธิ์บังคับให้เราต้องใช้บริการภายในเวลาที่กำหนดนะครับ เพราะถ้าเกิดเรื่องฉุกเฉินก็ลำบากแย่ ทั้งๆที่เงินเราก็ยังเหลืออยู่
นั่นนะสิคะเงินของเราอ่ะทำไมเราไม่มีสิทธิ์ใช้อย่างเงี้ยเอาเปรียบกันชัดๆเออว่าแต่ว่าเขาคงจะยังไม่ตายหรอกนะคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมโทรให้นะครับ
เรื่องบัตรเติมเงิน
ครับ
เวลาที่เติมเงินไปแล้วเนี่ย แต่ใช้ยังไม่ทันหมด ปรากฏว่า ทางบริษัท ผู้ให้บริการไม่อนุญาตให้ใช้ต่อได้แล้ว เพราะอ้างว่ามันเกินกำหนดที่เขาอนุญาตเวลาที่เขาอนุญาตให้ใช้ได้แล้ว
ปัญหาเนี้ยมันเกิดจากหลายเหตุผล เหตุผลหลักๆจริงๆก็คือผลประกอบการทางธุรกิจนั่นแหละ พูดง่ายๆก็คือเขาก็อยากเร่งให้ผู้บริโภคใช้งาน ถ้าไม่ใช้งานปุ๊บก็เอาเงินไป เขาก็จะยึดเงินไป ก็ก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทอง แน่นอนว่า เราถือเลขหมายเนี่ยเราใช้ระบบเติมเงิน มันควรจะมีวันหมดอายุอยู่เหมือนกัน แต่แน่นอนต้องไม่สั้นเกินไปเราก็ไปดูประเทศข้างๆเราอย่างเช่นสิงคโปร์ก็ได้เติมเงินครั้งนึงอยู่ได้หกเดือนนะครับ แต่ของไทยเนี่ยเติมสามสิบบาทอยู่ได้สามวัน เติมร้อยบาทอยู่ได้สิบวันก็ต้องรีบใช้กันให้หมดถ้าใช้ไม่หมดก็เสียดายตังค์นะครับ ตอนนี้วิธีแก้ปัญหาของกทช.และสถาบันที่หารือร่วมกันก็คืออันที่หนึ่ง ต้องขยายเวลาขั้นต่ำในการหมดอายุไม่ใช่สามสิบบาทอยู่ได้สามวัน สามสิบบาทอาจจะอยู่หกเดือนเหมือนประเทศเพื่อนบ้านเราก็ได้และตอนนี้คนจะไม่ต้องเร่งใช้สามสิบบาทก็ค่อยๆใช้ไปได้นะครับอันที่สองถึงจะหมดอายุแล้วปั๊บเนี่ย ถ้าเงินนั้นเป็นเงินของผมเงินนั้นเป็นเงินของผู้บริโภคต้องเอาคืน
นี่คือหลักการหลักปฏิบัติ
ครับ
ซึ่งกำหนดออกมาแล้ว
ซึ่งตกลงกันแล้วแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเวลามีกรณีร้องเรียนเนี่ยก็ผู้บริโภคหลายหลายคนเริ่มรู้สิทธิ์ก็ร้องมาเรื่องนี้ว่าเอ๊ะวันหมดยึดเงินเราเนี่ยตอนนี้ผู้ประกันทยอยคืนแล้วนะครับก็คือร้องมาปุ๊บเนี่ยเขาก็พิจารณาวิธีคืนเขามีสองทางอันที่หนึ่งก็คือว่า ถามผู้บริโภคว่าเลขหมายยังอยากใช้อยู่ไหมถ้าอยากใช้เนี่ยเอาเงินนี้คืนเข้าเลขหมายนั่นแหละอย่างเช่นโดนตัดไปเมื่อเดือนก่อน
ยังมีเงินอ่า
เงินหายไปพันหนึ่งอ่า เขาก็จะถามต่อว่าป้าเอาเลขหมายนั้นไหมอ่าถ้าป้าเอานะเอาเงินพันคืนไปด้วยคือคืนทั้งเลขหมายคืนทั้งเงิน ผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็ยอมเพราะอยากได้โทรศัพท์อยู่แล้วนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งบอกว่าคุณเอาเปรียบฉันฉันเบื่อคุณละดังนั้นฉันไม่ใช้บริการกับคุณฉันไม่ชอบคุณละบริษัทก็ต้องคืนเป็นเงินหรือเป็นเช็คพันบาทให้แทน พูดง่ายๆคืออย่างไรก็ตามแต่เงินแน่ได้คืนแน่ได้คืนเป็นค่าบริการหรือได้คืนเป็นเงินสดแค่นั้นครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยืนยันได้นะวันนี้ก็คือผู้บริโภคคนใดก็ตามแต่ในประเทศไทยถ้าเกิดไปเติมเงินแล้ว ครบกำหนดแล้วแต่ว่าเงินเรายังเหลืออยู่เนี่ยขอคืนได้
ได้ครับ
เปลี่ยนเมื่อไหร่ไม่ยอมบอกกัน
พี่แหนมค่ะพี่แหนมเต้ยจะไปเรียนเสริมสวยที่กรุงเทพเลยอยากได้อ๋ออยากได้อยากได้มือถือเอาไว้โทรหาพ่อแม่พี่น้องและพี่แหนมสุดที่รักนะคะ
งั้นก็ใช้แบบรายเดือนสิโปรโมชั่นโทรหาคนรักฟรีได้สามคนจะได้ประหยัด สองเดือนแรกทั้งคู่ก็โทรหากันอย่างสวีทวิดวิว หกเดือนผ่านไป
พี่แหนมจ๋า น้องเต้ยของพี่กลับมาแล้ว
อืม ไม่ต้องมาพูดน้องเต้ย น้องเต้ยไม่โทรหาพี่เลยโอ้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 ย น้องเต้ยน้องเต้ยเปลี่ยนไป
พี่แหนมเต้ยยังไม่ได้เปลี่ยนไปนะจ๊ะแต่ที่เปลี่ยนไปอ่ะคือโปรโมชั่นมือถือต่างหากไอโปรโมชั่นเหมาจ่ายโทรหาคนรักเดือนละห้าร้อยที่เคยสมัครไว้อ่ะใช้ไปได้แค่สองเดือนก็มีบิลเรียกเก็บเดือนละเป็นพันเลยพอถามไปทางบริษัทนะเขาก็บอกว่าหมดโปรโมชั่นแล้วเต้ยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าถูกละเมิดสิทธิ์เพราะตอนสมัครไม่เห็นบอกเราเลย ก็เลยขายมือถือไปจึงโทรหาพี่แหนมไม่ได้ไงอย่างงอนเลยนะจ๊ะนะ
อ่า ใช่แล้วครับ อย่าโกรธน้องเต้ยเลย ต้องต่อว่าบริษัทผู้ให้บริการที่ไม่แจ้งให้ผู้บริการทราบล่วงหน้า ที่จริงการเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นแบบนี้ ขัดแย้งกับประกาศกทช เรื่องมาตรฐานของสัญญาให้บริการโทรคมนาคม ที่กำหนดให้ผู้ให้บริการ มีหน้าที่ต้องแจ้งรายละเอียดของการให้บริการอย่างชัดเจน ครบถ้วน และสัญญาจะเกิดขึ้นได้เมื่อแสดงเจตนาเสนอสนองถูกต้องตรงกันนะครับ
เรื่องร้องเรียนที่มีการร้องเรียนกันเข้ามาเนี่ยที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรกันบ้างฮะ
ก็ถ้าแบ่งเป็นประเภทบริการก็ต้องบอกว่าบริการที่คนใช้เยอะก็ต้องถูกร้องเรียนมากกว่าอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้คนไทย หกสิบ ล้านคนใช้โทรศัพท์มือถือ มือถือก็โดนร้องเรียนเยอะกว่าเพื่อนนะครับ รองลงไปค่อยเป็นพวกอินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์บ้าน ซึ่งมียอดใช้งานอยู่ที่ประมาณแค่ สิบ ล้านกว่าคนแค่นั้นนะครับ แต่ถ้ามาดูทุกบริการแล้วเนี่ย สองอันดับแรกซึ่งเป็นมาตลอดก็คือจะเป็นสองหมวดนะครับ หมวดหนึ่งเป็นเรื่องค่าบริการผิดพลาด อีกหมวดหนึ่งเป็นเรื่องคุณภาพบริการไม่ดี
บางครั้งบางครั้งก็ดูแบบเฮ้ยทำไมทำไมจ่ายจ่ายเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าเรากลับมาเช็คดูแบบยอดตังค์หดไปเยอะมากเลยทั้งๆที่คุยแบบเฮ้ยไม่กี่นาทีเองอะไรอย่างเงี้ย
โทรติดยากมาก
โทรติดยาก พี่ไม่ค่อยได้ยินเลยอะสัญญาณแบบขาดๆอะไรเงี้ยโอเคพี่เดี๋ยวหนูโทรใหม่ว่ากดโทรใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นเรื่องจุดอับสัญญาณ เอ่อ หรือโทรไม่ออก ไอ้พวกนี้เป็นปัญหาคุณภาพ แต่อีกส่วนมิติหนึ่งอีกหมวดหนึ่งคือเรื่องค่าบริการเนี่ย คนมักจะร้องเรียนค่าบริการผิดพลาด ผมยกตัวอย่างถ้าเป็นโทรศัพท์บ้านก็คืออยู่ๆก็มีบิลเรียกเก็บไปอินโดนีเซียบ้าง โทรไปซิมบับเวบ้าง ซึ่งเราไม่เคยมีญาติมีอะไรพูดภาษาแอฟริกายังไม่ได้เลย ก็จะ ก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นการเรียกเก็บค่าบริการผิดพลาด หรือมือถือ มือถือก็มีกรณีอย่างนี้นะครับ มือถือตอนนี้เนี่ย ประเภทเรียกเก็บไปเบอร์ผิดก็ยังมีอยู่ อย่างเช่นเรียกเก็บไปต่างประเทศก็มีบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผิดจริงๆเป็นเรื่องบริการเสริม